สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยใน Bangkok at School ครับรายการดีๆที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามทุกๆเรื่องราวการศึกษา และการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหลักสูตรโตไปไม่โกงครับซึ่งหลักสูตรนี้นะครับจะจัดการการเรียนการสอนผ่านกิจกรรมที่หลากหลายนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนาน และมีความคิดสร้างสรรค์ครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กๆเหล่านี้นะครับได้คิดอย่างมีเหตุมีผล และทำให้พวกเขาได้ซึมซับคุณค่าการทำความดี ภูมิใจในการทำความดี และรังเกียจการคดโกงนั่นเองครับซึ่งวันนี้ผมพามาที่โรงเรียนอะไรเดี๋ยวตามผมเข้าไปด้านในกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมแน่นอนครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการคนเก่งของสถานศึกษานะครับโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นั่นเองครับผู้อำนวยการดรอนิยานุชสำเนียงครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผอ.ครับก่อนอื่นต้องถามผอ.ก่อนเลยครับว่าสำหรับโครงการโตไปไม่โกงเนี่ยเป็นยังไงครับ
ค่ะ โครงการนี้เป็นหลักสูตรที่กรุงเทพมหานครได้จัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับนักเรียนกรุงเทพมหานครจริงๆนะคะ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
ในการที่จะให้เด็กเป็นคนดี เป็นคนเก่งของกรุงเทพมหานคร แล้วภูมิคุ้มกันนี้จะทำให้เขาเป็นคนที่เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพนะคะ
ครับการที่ผอ.จะทำสิ่งที่เป็นนามธรรมตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมโดยการปลูกฝังให้เด็กเขาเข้าใจคำว่า โตไปไม่โกงผอ.มีวิธีการยังไงครับ
เราต้องมีวิธีการที่แยบยลในการที่จะปลูกฝังเด็กโดยที่ไม่ให้เด็กเนี่ยเกิดความเครียด
ครับ ครับ
โดยที่ใช้กิจกรรมร่วมในการสอนให้เขาได้ฝึกปฏิบัติโดยครูเป็นผู้นำเป็นผู้ชี้แนะ
ครับ
แล้วให้เขาได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วให้ซึมซับเข้าไปในตัวเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ครับ
แล้วเขารู้จักคิดวิเคราะห์ในเรื่องของพฤติกรรม ในเรื่องของสิ่งที่เป็นจริงต่างๆ ทำให้เขาสามารถจดจำแล้วก็บันทึก
ครับ
ความดีของเขานะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ครับเรียกได้ว่าที่โรงเรียนก็คือใส่วิธีการเหล่านี้ไปแบบเนียนๆถูกไหมฮะให้เด็กเขาได้ซึมซับไปทุกวันผ่านกิจกรรมต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช่
สำหรับกิจกรรมที่ผอ.พูดถึงมีอะไรบ้างครับ
กรุงเทพมหานครนี่ให้หลักสูตรมา
ครับ
ให้กิจกรรมตัวอย่างมา แล้วเราก็จะสอดแทรกในในการเรียนการสอนนะคะโดยที่เป็นในเรื่องของบุคคลที่ทำความดีต่างๆ
ครับ
ในระดับโลก ระดับประเทศ ระดับชุมชนต่างๆ แม้กระทั่งตัวละครอะไรต่างๆ เราก็สามารถนำมายกตัวอย่างให้เด็กได้เรียนรู้
ครับผม
แล้วก็เรียนในพฤติกรรม
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของจิตสาธารณะ
ครับ
ที่เด็กนักเรียนจะต้องฝึกตัวเองนะคะ ในการที่จะไปสู่สังคม ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อผู้อื่นอะไรต่างๆ
ครับ
สิ่งเหล่านี้จะสอดแทรกในการเรียนรู้และให้เด็กทำกิจกรรม แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่าในชีวิตจริงเนี่ยนักเรียนจะต้องทำยังไงสามารถโยงไปได้
ครับ ครับ
ในเรื่องของความเป็นอยู่จริง และก็กิจกรรมที่เป็นอยู่ค่ะ
ผอครับถ้าเกิดผมจะพูดว่าคือวิธีการที่ทางโรงเรียนให้กับเด็กเนี่ยก็คือให้เด็กสามารถทำความดีได้ทุกวันในการใช้ชีวิตประจำวันไม่ใช่ว่าการทำความดีต้องตั้งใจออกไปทำถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจำการจำลองในการที่จะอยู่ในสังคมในโรงเรียนเนี่ยเขาก็สามารถจำลองได้การอยู่กับเพื่อน
ครับ ครับ
การอยู่กับพี่น้องแล้วก็คุณครู
ครับ
เขาก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนชีวิตประจำวันเขาเลยค่ะ
โอ้โหดีจังเลยครับผอครับเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ต่อยอดให้กับเด็กๆเพื่อที่เขาจะได้โตมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพมีศักยภาพในการพัฒนาประเทศชาติของเรานะครับแน่นอนครับว่าสำหรับโครงการโตไปไม่โกงจะต้องมีคุณครูที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยดูแลเด็กๆเหล่านี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตผอนะครับไปเจอคุณครูคนเก่ง
เชิญเลยค่ะ
นะครับขอบคุณมากเลยครับผอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดินทางด้านนู้นดีกว่านะครับผอครับผมสวัสดีครับคุณครูสุครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือคุณครูสุนะครับคุณครูใจดีของน้องๆนักเรียนที่นี่นะครับที่จะคอยถ่ายทอดองค์ความรู้ในหลักสูตรโตไปไม่โกงให้กับเด็กๆนั่นเองครับคุณครูสุครับสำหรับหลักสูตรโตไปไม่โกงที่ผมจะมาเริ่มต้นในวันนี้เป็นหลักสูตรสำหรับเด็กนักเรียนชั้นประถมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีทุกระดับนะคะตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมเลยนะ
ครับ อ๋อครับ ครับ
เราจะสอดแทรกเข้าไปในชีวิตประจำวันนะคะเพราะว่าโตไปไม่โกงเนี่ยเขาจะเน้นคุณธรรมห้าประการ
ครับ
เช่นความซื่อสัตย์อย่างเงี้ย
อันนี้คือคุณธรรมข้อที่หนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เราก็จะเด็กเก็บของได้ เราก็จะให้เด็กมามีสมุดให้เด็กลง
อ๋อว่าเก็บอะไรได้
ใช่ค่ะ พอตอน
นำมาคืนถูกไหมฮะครับอ๋อครับผม
นำมาคืนค่ะ พอเด็กมาคืนแล้วเนี่ยตอนกลางวันเราจะมีการประชุมในสายเที่ยงสิบห้าแล้วชมเชยคนที่ทำความดีเขาก็จะภูมิใจว่าวันนี้เขาทำความดีแล้ว
ครับ ครับผม อ๋อ ครับ
ส่วนความรับผิดชอบเนี่ย
ครับ
เราก็จะเน้นอย่างเช่นเด็กมีกลุ่มบริการในห้อง
ครับผม
เขาจะรู้หน้าที่เลยว่าเช้ามาเนี่ยเขาจะต้องมีหน้าที่อะไร
การบริการในห้องนี่คืออะไรฮะทำอะไรบ้างฮะ
เช่นเอ่อถูห้องลบกระดาน
ถูห้องอ๋อทำความสะอาด
ค่ะเตรียมน้ำดื่มสำหรับไว้ดื่มแต่ละวันข้อต่อไปพอเพียง
โอ้โห ครับ ความพอเพียง
อย่างพอเพียงก็เช่น
ครับ
เราจะรณรงค์ให้เด็กเนี่ยเราจะมีสหกรณ์ออมทรัพย์ใช่ไหมคะ
อืม ครับผมอ๋อ
ออมเงินค่ะทุกสัปดาห์เลยวันละห้าบาทสิบบาทที่เหลือจากค่าขนม
ครับ ข้อต่อไปครับ
ค่ะ จิตสาธารณะหรือทำเพื่อส่วนรวม
ครับผม
เราก็จะมีเด็กเนี่ยไปอาสาช่วยขายของสหกรณ์ร้านค้าไปบริการห้องสมุด
อ๋อ ครับ
ข้อสุดท้ายก็คือความเป็นธรรมในสังคมเด็กเราจะได้รับอย่างเช่นร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยเด็กเราจะได้เข้าร่วมหมดทุกคนไม่ว่าไปทัศนศึกษาหรือมีกิจกรรมอะไรที่เรียนหรือแม้แต่เด็กด้อยโอกาส
ครับ ครับผม อ๋อ ครับ ครับ
เราก็ให้สิทธิ์เขาได้นั่งเรียนกับเด็กปกติซึ่งมี
คือทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ในห้องกำลังเรียนกันอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่มีกิจกรรมหลายอย่างที่จะให้น้องๆดูค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับเชิญครับผม
ค่ะ
ทน
ดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี
เป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ลาลาลาโตไปไม่โกง
โอ้โห น่ารักทุกคนเลยนะครับ อันนี้เป็นเพลงที่เขาร้องกันทุกวันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เราจะเปิดทุกวันเลยค่ะ
ครับ อันนี้คือปลูกฝังในเรื่องของอะไรฮะ
โตไปไม่โกงมีจิตสำนึกในความดีห้าประการนะคะ
ครับผม ครับผมนะครับแหมวันนี้ขอบคุณคุณครูสูงมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้ผมนะครับได้พาคุณผู้ชมเข้ามาเห็นการเรียนการสอนที่เรียกได้ว่าเป็นหลักเป็นการ แล้วก็เห็นรูปธรรมจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับหลักสูตรโตไปไม่โกงนั้นนะครับมีสาระสำคัญอยู่ ห้า ข้อด้วยกันครับ นั่นก็คือหนึ่งนะครับความซื่อสัตย์สุจริตครับสองนะครับความมีจิตสาธารณะ และสามนะครับความเป็นธรรมทางสังคม และสี่นะครับการกระทำที่มีความรับผิดชอบนั่นเอง และสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือความเป็นอยู่อย่างพอเพียงนั่นเองครับแต่ว่าการเรียนการสอนของที่นี่นะครับไม่ได้มีเพียงแค่ชั้นประถมเท่านั้น ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามการเรียนการสอนของชั้นมัธยมกันบ้างครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวตามผมไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเราได้ไปเห็นหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับสำหรับหลักสูตรโตไปไม่โกงของชั้นประถมมาแล้ว ตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูหลักสูตรการเรียนการสอนของชั้นมัธยมกันบ้าง ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เขากำลังเรียนกันอยู่เลยฮะเดี๋ยวเราไปบุกห้องเรียนเขากันเลยดีกว่าครับ คุณครูนุชครับ
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ขออนุญาตบุกห้องเรียนหน่อยนะครับ นี่กำลังเรียนกันอยู่เลยใช่ไหมฮะ
<laughs> เชิญเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เรียนเป็นกิจกรรมอะไรครับ
จริงแล้วมันเป็นวิชานาฏศิลป์แต่ว่าเราจะเพิ่มเติมในส่วนของความรู้คู่คุณธรรม
อ๋อ ครับผม
นะคะ
ผ่านการเรียนนาฏศิลป์เนี่ยแหละฮะ
ใช่
โอ้โหนี่แยบยลมากเลยนะครับ
<laughs> ก็คือมันจะเป็นในเรื่องของการทำงานกลุ่มมากกว่าพี่พี่พี่อยากจะให้เด็กเขาได้รู้จักบทบาทรู้จักหน้าที่
ครับ ครับอ๋อ ครับ
เวลาที่เราไปแบ่งกลุ่มในการเรียนเนี่ย
ครับ
มันก็จะง่ายขึ้นเขาก็
หรือว่าออกไปสู่สังคมภายนอกก็จะได้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับเมื่อสักครู่ผมได้ไปดูการเรียนการสอนของชั้นประถมมาแล้วคือตอนนี้อยากจะรู้ว่าการเรียนการสอนสำหรับเด็กโตชั้นมัธยมเนี่ยมีความแตกต่างกับชั้นประถมยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือเด็กมัธยมเนี่ยวุฒิภาวะเขาจะมีมากกว่าเพราะฉะนั้นการรับรู้ถ้าเรา
ครับ ครับ
สามารถทำกิจกรรมให้เขาได้เรียนรู้ได้มี
ครับ
ประสบการณ์ตรงนะคะในเรื่อง รอบตัวเขาในเรื่องของภายในครอบครัวเนี่ยมันก็จะเด่นชัดขึ้นแล้วเขาก็สามารถจะปรับตัวให้เข้ากับ
ครับ
สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันในสภาพปัจจุบันได้
ครับผลตอบรับจากพวกเขาเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะเขาให้ความร่วมมือกันดี
ครับผม
นะอย่างบางคนเนี่ยคิดคนเดียวก็คิดได้
ครับ
นะพี่ก็ไม่แบบว่าให้เขามีเด็กเขาจะมีความคิดที่แปลกๆคือเหมือนกับว่าถ้าเราเปิดโอกาส
ครับแนวคิดแบบคนรุ่นใหม่ถูกไหมฮะ
ให้เขาคิด ใช่ครับเราเปิดโอกาสแล้วก็จะไม่ปิดบังเขาอยากเขียนอะไรเขียน
ครับผม ครับ
อยากทำอะไรทำลงมา
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ค่อยมาสรุปให้เขาฟังถึงประโยชน์ถึง
อ๋อ ครับผมมาพูดคุยกันว่าสิ่งที่เขาทำเป็นยังไงมีผลดีผลเสียยังไงค่รับ
ข้อดี ใช่ ใช ค่ะ
วันนี้นะครับขอบคุณคุณครูนุชนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนมากเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้บุกเข้ามาในห้องเรียนได้มาเห็นการเรียนการสอนนะครับเรียกได้ว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับน้องปรามนะครับเด็กดีโตไปไม่โกงของสถานศึกษาโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นั่นเองครับสวัสดีครับน้องปราม
สวัสดีค่ะ
สำหรับในส่วนของกิจกรรมโตไปไม่โกงนะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยน้องปรามชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดครับ
กิจกรรมร้องเพลงค่ะ เพลงโตไปไม่โกงได้สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับความซื่อสัตย์
อื
ความรับผิดชอบต่องาน
ม
และความพอเพียงค่ะ
อ๋อก็คือหลักสำคัญห้าข้อของโตไปไม่โกงถูกไหมเราก็ได้จดจำหลักห้าข้อนี้ผ่านทางเนื้อเพลง
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมต่างๆนะที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นมาเนี่ยน้องปรามคิดว่าตัวเองได้เรียนรู้อะไรผ่านกิจกรรมเหล่านี้บ้างครับ
ความซื่อสัตย์และความเพียร ต่อการใช้จ่ายเงินแล้วออมทรัพย์
อืม อ๋อ ทุกวันนี้เคยทำความดีที่เกี่ยวกับความดีในโรงเรียนเคยไหมครับ
เคยเก็บกระเป๋าเงินเพื่อนได้ค่ะ
อ๋อเหรอไหนเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นไปเก็บได้ที่ไหนยังไง
เก็บได้หน้าห้องชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ
แล้วพอเห็นปุ๊บหยิบขึ้นมาเปิดมาเป็นไงมีเงินอยู่เท่าไหร่จำได้ไหม
ได้
เยอะไหม
เยอะค่ะ
เท่าไหร่
หนึ่งพันบาทค่ะ
อุ้ยจริงเหรอกระเป๋าสตางค์ของใครอะ
ของเพื่อนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามค่ะ
ของเพื่อน น้องป ห้าพกเงินพันหนึ่งเลยเหรอโอ้เยอะมากเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วพอเห็นเงินพันหนึ่งนั้นแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ
ตกใจ
ตกใจแล้ว
ว่าทำไมมันหล่นได้
อ๋อแล้วแล้วถามจริงอ่ะมีอยากได้บ้างไหมพันหนึ่งนะ
ไม่
ไม่อยากได้เลยเหรออ่ะทำยังไงกับกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินหนึ่งพันบาท
นำไปส่งคุณครูค่ะ
โอ้โหแล้วสุดท้ายเจ้าของก็ได้คืน
ค่ะ
เอาละครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะวันนี้พี่เอฟขอบคุณน้องปาล์มมากๆเลยนะที่มาพูดถึงแนวคิดของการโตไปไม่โกงซึ่งพี่เชื่อว่าน้องปาล์มจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนดีของสังคมในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับเริ่มจากจุดเล็กๆในการเก็บกระเป๋าสตางค์แล้วก็ไปคืนเพื่อนและที่สำคัญไม่มีความอยากได้เลยนะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ภูมิใจด้วยที่เราได้เอากระเป๋าสตางค์ไปคืนเพื่อนนะขอบคุณมากเลยครับโอ้สุดยอดเลย
เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง แล้วต่อไปผมจะไม่โกงครับ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าหลักสูตรโตไปไม่โกงทำให้เด็กๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทุกคนนะครับได้มีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมความมีระเบียบวินัยความรับผิดชอบต่อสังคมและให้พวกเขานะครับภูมิใจในการทำความดีละเว้นการกระทำที่คดโกงและยังส่งเสริมให้เด็กๆนะครับใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของพวกเขาอีกด้วยครับวันนี้หมดเวลาของผมใน Bangkok at School แล้วครับสัปดาห์หน้าต้องกลับมาติดตามกันให้ได้ว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับโครงการที่หลากหลายนะครับโครงการใดของน้องๆนักเรียนโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้